สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นี่ครับ เมนูผัดปลาไหลล่ะครับผม มื้อนี้ พอดีไปหามาครับผม บ่ได้ไปหาอยู่คลองเด้ครับ ไปหาอยู่ร้านเอเชียมาร์ทครับผม <laughs> โอ้ เป็นตาแซ่บคักเลยครับเนี่ย เนื้อเหลืองหุ้ยๆ เลยครับ นี่ก็เครื่องเฮาล่ะครับเนี่ย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน พริกแห้ง พริกสด กระเทียม หอมแดงครับผม เอาครับ บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอกครับ ตำเครื่องเลย จัดหนักๆ ไปเลยครับ จัดๆ โอ้ สิบ่เผ็ดปะโถบ่ครับเนี่ย พริกไทยดำจักหน่อยนะครับ พอครับ มันจะเผ็ดแฮง โอ้ย ครับพี่น้อง เคียงหวานหลาย หลายกว่าปลา <laughs> ปั๊บ ไปแล้วใส่ไปเลยครับ น้ำมันหมูครับ บ่แม่นน้ำมันพืช ของแท้เลยครับเนี่ย โอ้ย หลังจากเครื่องมันหอมแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ตามไปเลย โอ้ย คักขนาดเลย ตามด้วยเกลือครับผม ครึ่งช้อนพอครับ ตามไปเลยครับ ผงนัวครับผม ตามด้วยผงปรุงรสครับผม พอประมาณครับ บ่มีสูตรบ่แซ่บ ปรุงใหม่ครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ โอ้โห ตามไปเลยครับ หอยแบบนิดหน่อยครับผม น้ำตาลทรายแดงจักหน่อย ตัดเค็มครับ หยอดน้ำจักหน่อย พอได้กินกับข้าวเจ้าครับ ครับ โอ้ย เหลืองหุยๆ บัดทีนี้ แบบนี้แหละครับ เคียงถึงใดถึงหั้นเลย เคียงเข้าไปทุกชิ้นส่วนเลยครับ ปั๊บ โอ้โห คักเลยครับ นี่ครับ พระเอกของเรื่องครับ แก้คาวครับผม ใส่ไปเลย โอ้ ทั้งเหี่ยทั้งนอก เข้าทั้งนอกทั้งในนำกันเบิด เอ้า บ่คาวเลย หอมแซ่บ คลุกคลิกจักหน่อยนี่ โอ้ย แซ่บครับ ตามไปเลยครับ พริกไทยเฮาครับผม ตามด้วยกะเพราครับ ขาดบ่ได้ครับผม นี่กะเพราเนี่ย โอ้ย มีแต่ใส่พี่น้องเอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บบัดทีนี้ ใส่หมดนะครับ โอ้ โอเคครับผม สุดยอดเลย บั้งเดียวจอดครับ แซ่บๆ แล้วก็ปิดไปมันหอมๆ จักหน่อยก่อนครับ นี่ผักสุกจักหน่อยก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เงินทองสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ